สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาเบิ่งสมุนไพรจ้า เอาความรู้เรื่องสมุนไพรมาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คืออบเชยเถาตำยานตัวเมีย หรือว่าพญารากหอมนะจ๊ะเนาะ ฮู้มาจากไสบ่ ฮู้มาจากอากูจ้า <laughs> ถามอากูมาเมื่อกี้ <laughs> ย่างเลาะสวนจ้า ก็เลยก็เลยเห็น อุ้ย เพิ่นคือหน้าตางามแท้ก็เลยถ่ายถ่ายถามอากูจ้า อากูก็เลยบอกว่า อ๋อ มันเป็นต้นอันนี้เนาะจ้ะเนาะ มันคนละตัวเด้อจ้าเด้อ เพิ่นว่าคนละตัวกับเครือตดหมูตดหมานะจ๊ะ เดี๋ยวยายเทียนจะพาไปเบิ่งเอ่อไปเปรียบเทียบกันเนาะจ้ะเนาะว่าเครือตดหมูตดหมามันเป็นจั่งใดอันนี้ นี่ก็คือต้นเครือตดหมูตดหมานะจ๊ะ มันจะเป็นแบบนี้เด้อจ้า กลิ่นเพิ่นจะแรงติงหน่อยๆหนึ่งก็เหม็นแล้วล่ะพี่น้อง จะคนละตัวกันเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าเอ่อสิคล้ายๆกันคล้ายๆกันจ้ะ คุณสมบัติก็คล้ายๆกันบำรุงกำลังคือกันนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าตัวนี้คือพญารากหอม เพิ่นเอิ้นกันจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ถามอากูมาแล้ว อากูบอกว่าเป็นพญารากหอม เป็นตำยานตัวเมีย หรือเอ่ออบเชยเถาจ้ะ ไว้บำรุงกำลังนะจ๊ะเนาะ ขุดรากเพิ่นไปต้ม ต้มบำรุงกำลัง ท่านผู้ชายดีนักแล ผู้ใดอ่อนๆแอแอ ขุดรากเพิ่นไปต้มเด้อจ้าเด้อ รับรองเลยว่าแข็งแรง อากูเพิ่นว่าจั่งซั้นจ้ะ อากูเพิ่นบอกมาว่าเอาไปต้มกับน้ำจ้า แล้วก็ดื่มบำรุงกำลัง เตะปี๊บดังปังปังจ้า อันนี้ก็บ่ผู้ผู้เฮ็ดคลิปก็บ่ทันได้ได้พิสูจน์เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นบอกว่ายังบ่ทันได้ฮอดยามนั้นว่าซั้นจ้ะ ก็เลยอ่าคลิปนี้ก็เอามาบอกกันนะจ้ะ แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่ลองแล้วก็ผลเป็นจั่งใดอย่าลืมมาบอกกันเด้อจ้าเด้อ จ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณค่ะ